เห็นหลายท่านถามถึงนะครับ ปราสาทจำลองของหมอเอกปั้นไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ใส่รายละเอียดบางอย่างไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะส่วนของเครื่องยอด หมอเอกก็ปั้นจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ก็คือปั้นจากตัวบัวยอดตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่ายอดกระสะ นะครับ แล้วก็มันจะมีชั้นซ้อนขึ้นมานะครับ ทั้งหมด ห้า ชั้น หมอเอกก็ไล่ทำจากด้านบนนะครับ ชั้นที่ห้าลงมาตอนนี้เป็นชั้นที่สาม แล้วก็จะมีอีกสองชั้นอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรือนธาตุตรงนี้ หมอเอกเอาผ้าปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่แห้งเนาะ ส่วนที่ปั้นเสร็จแล้วก็จะปล่อยให้มันแห้งแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรต่างๆให้มันเป๊ะมากนัก เพราะว่า มันจะได้มีเสน่ห์เนาะ หมอเอกก็ชอบงานที่แบบว่า มันมีความแบบเนี่ยทุกคน ไม่ได้เก็บงานเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับ ให้มันมีความเป็นแบบงานมืออะ เพราะว่าถ้ามันเป๊ะเกินไปมันจะดูเป็นงานโรงงานนะครับ อันนี้ความชอบส่วนตัวนะ ความชอบส่วนตัวของหมอเอกนะ ก็คือก็จะให้มันมีความแบบบิดเบี้ยวให้เส้นมันดูมีอิสระ นะครับ ไม่ได้ให้มันเป๊ะเกินไป แล้วก็ที่หมอเอกปั้นประดับตรงนี้เขาเรียกซุ้มบัญชรเนาะ มันก็จะเป็นเหมือนแทนวิมานเทวดา เป็นเหมือนชั้นของสวรรค์นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นโดยปกติถ้าเป็นปราสาทหินมันก็จะเป็นบรรพแถลง เป็นนาคปักที่อยู่ตรงมุม แล้วก็กลีบขนุนไล่ขึ้นไปเป็นชั้นๆนะครับ อันนี้ก็ ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่างานชิ้นจริงเล็กนะครับ ทุกคน ปราสาทหลังนี้ไม่ใช่หลังใหญ่เลยนะครับ ทุกคนดูเครื่องมือเนี่ยที่หมอเอกปั้นเห็นไหม งานมันเล็กนิดเดียวเองนะครับ ดังนั้นมันก็เลยต้องใช้ดูดูเทียบกับมือหมอเอกก็ได้เห็นปะ เนี่ย เนี่ยนิ้วนิ้วนะครับเนี่ยงานเล็กนะครับ ดังนั้นมันก็ต้องใช้เวลาในการ สร้างสรรค์ผลงานนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ